สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนในจังหวัดชัยภูมิ จัดโครงการนี้ขึ้น อันเป็นความร่วมมือ ครับ ที่ที่จัดโครงการนี้ขึ้นครับ พอดีเดี๋ยวจะบรรยายต่อ เลยนะครับก็เลยคิดว่า คง เปิดไม่เป็นทางการแล้วก็พูดต่อไปเลย ก็ได้สะดวกขึ้น ฮัลโหล ครับ วันนี้ก็มีทางท่านผู้บัญชาการเรือนจำ นะครับเขตเรานี่คงคงไม่ไปเกี่ยวข้องกับทางนี้นะครับท่านพี่สายันงาเชียงเนี่ยท่านก็ ท่านก็ทำงานที่เป็นผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอภูเขียวแล้วก็ทางคุณพี่ที่ อ่า สุธัญญาตั้งศิตาภรณ์เนี่ยท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานบังคับคดี นะครับอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ย ท่านรู้จักไว้เพราะต่อไปเนี่ย